นี่นี่นี่ชายใหญ่มีอะไรให้เราทำไหมอ่ะ เราอยู่เฉยๆไม่ได้นะนะนะ
ตอนนี้สิ่งที่ตูคิดได้ก็คือทีวีนั่นแหละ
แซน
อืม ดูทีวีแล้วกันนะ ที่นี่มีรายการ เอ็ม ที ที ไหมพวก มีสิแต่รายการนั้นแย่มากๆเลยล่ะ มีแต่เรื่องลักๆไร้สาระเหรอ ที่บ้านฉันรายการนี้ดีมากเลย รายได้สูงมาก <laughs> ฮ่าฮ่า ฮิพวกแกเคยมีช่วงเวลาที่เลวร้ายไหมล่ะ
ว้าว คุณแซนอีกแล้ว
เขาคือแซน นั่นมันคำพูดตรู เฮ้ย กลัวฉันสิเฟ้ย แล้วทำไมถึงมีแซนสี่คนล่ะ เอาละฉันมีหนังผีด้วย มาดูกันเถอะ นายเป็นอะไรล่ะ หืม กลัวผีเหรอพวก ไม่ เฮ้ย เอาจริงๆนะ นายออกจะแก่งขนาดนั้น จะกลัวผีทำไมในเมื่อนายก็เป็นผี <laughs> ฮ่าฮ่าอะไร ไม่ได้ปิดที่ฉันนะ ทุกคนต้องมีมุมที่อ่อนแอ คนวาดเขาให้ตัวกลัว ใช่ไหมล่ะ นายก็ต้องมีมุมที่อ่อนแอ ทุกคนก็มีหมดนั่นแหละ ที่พูดมาฉันพูดเล่นนะ เอิมปู้ เฮ้ย พวกนายทำอะไรกันอยู่ ดูหนังผีน่ะ มาดูกับพวกเราไหมล่ะ
มาดูด้วยกันนะครับ
เฟล มันไม่บางไปหน่อยเหรอ เฮ้ย ขอโทษแทนเขาด้วยละกันนะ เฮ้ย ไม่เป็นไร แต่ถ้าพวกนายไม่อยากดูก็ปิดเถอะ โอ้ให้ตายโรบิน โรบินนกเหรอ เขาคือฮีโร่นะบูซัง
โอ้
ชิ
ว้าว คุณแม่มาแล้ว
ว้าว เธอโหดนะนั่นน่ะ โอ้ ไอ้พวกเด็ก